คุณผู้ชายคนไหนที่รู้สึกว่าช่วงนี้พลังงาน drop ล้าง่าย หรือมีปัญหาที่อยากอึดถึกทนให้ได้มากกว่าเดิมบ้างครับ วันนี้ผมมีทางออกที่ง่ายและใกล้ตัวที่สุดกับ 4 สุดยอดสมุนไพรบำรุงชาย ที่คุณสามารถเดินเข้าเซเว่นแล้วหยิบมาได้เลย เพราะเรื่องหย่อนสมรรถภาพหรือฮอร์โมน drop ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือความเป็นจริงที่เราเจอได้ทุกคน โดยเฉพาะเมื่อเราเข้าสู่วัยเลข 3 ฮอร์โมนเพศชายมันเริ่มลดลงครับและปัจจัยด้านไลฟ์สไตล์ก็ตัวเร่งชั้นดีเลย นอนน้อย เครียด ดื่ม สูบ แถมมีโรคประจำตัวอีก ก่อนจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ตัวแรกฉายาเขามาแรงมากครับ คือกระชายดำหรือไวอาก้าแห่งตะวันออก กลไกสำคัญของเขาก็คือเพิ่มการไหลเวียนเลือดครับ สารในกระชายดำเนี่ยจะมีฤทธิ์คล้ายกลุ่มที่เข้าไปยับยั้งเอนไซม์บางตัวทำให้หลอดเลือดที่น้องชายมันเนี่ยคลายตัวและขยายตัวได้ดีขึ้น ผลคือการแข็งตัวเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น และคงความแข็งตัวได้นานขึ้น แถมยังช่วยนะครับเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและที่สำคัญคือเพิ่มพละกำลังและก็ความทนทานนะครับและนี่ก็คือรูปแบบที่คุณหาซื้อได้ในเซเว่นนะครับจะเป็นแบบน้ำหรือแบบแคปซูลก็มีให้เลือกลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือโสมเกาหลีนะครับเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมาหลายพันปีนะครับจัดอยู่ในกลุ่มอะแดปโตเจนหรือสมุนไพรช่วยปรับตัวให้เข้ากับความเครียดสารสำคัญก็คือจินเซนโนไซครับมันช่วยกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อเรียบในน้องชายเนี่ยคลายตัวพูดง่ายๆก็คือมันช่วยให้เลือดเนี่ยสามารถไหลเวียนเข้าไปเลี้ยงได้เต็มที่ขึ้นโสมยังช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลซึ่งเป็นสาเหตุทางจิตใจที่ทำให้สมรรถภาพ drop และยังช่วยปรับปรุงคุณภาพอสุจิได้อีกด้วยโสมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถหาซื้อในเซเว่นได้ง่ายมากนะครับมีทั้งแบบน้ำเข้มข้นแล้วก็ทั้งรูปแบบแคปซูลเลือกตามสะดวกเลย มาถึงสมุนไพรราคาแพงอย่างถั่งเช่าหรือหญ้าหนอนที่คนจีนยกให้เป็นยาบำรุงไตและปอดถั่งเช่าเนี่ยเด่นในเรื่องการเพิ่มความต้องการทางเพศผ่านการช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายและที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยถั่งเช่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตซึ่งคือพลังงานหลักของเซลล์นั่นเองครับผลคือความทนทานของร่างกายจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนทำให้คุณทำกิจกรรมต่างๆได้นานขึ้นและฟื้นตัวได้เร็วถึงจะแพงและหายากแต่สมัยนี้เนี่ยหาใน 7-Eleven ได้แล้วนะครับลองมองหาแบบแคปซูลหรือแบบน้ำตามภาพนี้ได้เลย ตัวสุดท้ายก็คือเห็ดหลินจือ ตัวนี้อาจไม่ได้ออกฤทธิ์แบบปุ๊บปั๊บ แต่เน้นที่การแก้ปัญหาที่รากฐานและสุขภาพโดยรวม เห็ดหลินจือช่วยบรรเทาปัจจัยทางจิตใจ ที่เป็นสาเหตุหลักของสมรรถภาพทางเพศ drop ทั้งความเครียด ความกังวล และยังช่วยรักษาระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยเฉพาะเรื่องการบำรุงสุขภาพโดยรวม ทั้งควบคุมไขมัน ความดัน และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี เห็ดหลินจือก็มีขายใน 7-Eleven เช่นกันครับ หาได้ในรูปแบบแคปซูล หรือจะเป็นเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพทั่วไป และนี่คือสมุนไพรที่เราสามารถเดินเข้า 7-Eleven แล้วไปคว้ามาเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังชายได้ง่ายๆครับ แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ สมุนไพรเป็นแค่ตัวช่วยหรือทางเลือกหนึ่งเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ทำให้สมรรถภาพดีขึ้นทันตาเห็นแบบปาฏิหาริย์นะครับ สุขภาพที่ดีต้องมาจากการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และจัดการความเครียดให้ได้ ที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่มีโรคประจำตัว เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือกำลังทานยาบางชนิดอยู่ ห้ามซื้อมาทานเองเด็ดขาด ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทานเสมอนะครับ นี่คือเรื่องความปลอดภัยที่คุณเนี่ยห้ามละเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทางเลือกที่ดีสำหรับคุณผู้ชายทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ ที่กำลังมองหาตัวช่วย และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ